ปลูกผักจ้าปลูกผักใส่ดินแล้วปลูกผักบัดนี้ ผักงามงาม เดี๋ยวสอนมาจิ้มเที่ยวเลย ผักไฮโดรโปนิกวันนี้ผักออร์แกนิกแล้วจะเด้อวันนี้ อันนี้เป็นผักออร์แกนิก อันนี้ปลูกผักออร์แกนิกปลูกในดิน ไปมา เดี๋ยวสอนมาเที่ยวเลย สลัดไฮโดรโปนิก อันนี้ปลูกสลัด ออร์แกนิกแล้วจ้า งามงาม ผักปลูกผัก ผักออร์แกนิก เที่ยวเลยออกง่ายดี หาที่มันแตก ปลูกผักออร์แกนิก งาม ผสมดินแล้วก็มาปลูกแล้วจ้ะดินผสม ดินหมักดินอันนี้เรียบร้อย งามงาม ปลูกไอ้ในกล่องโฟม มันบ่ค่อยงามหน้าฝน ใส่ดินเลยแหละ ปลูกลงดินเลยสวยงาม ปลูกได้สามมื้องามเลยจ้ะ ปลูกผักกันแล้ว ยึบเทเลยเห็นไหม เอาเทออก <laughs> สิบ่แตก ฉีดยาปักสีดาฉีดยาผักเสร็จแล้ว ฉีดยา ใส่เคียงพ่น ฝรั่ง ทำสวนฝรั่งมัน ปลูกผักไปด้วย แล้วก็เต็มแล้ว อืม อืม เดี๋ยวซ้อนมากิน ไม่บัดใหญ่โพดที่แตก ปลูกยามมื้อแลงแดดอ่อนๆผักจังบ่นั่นเด้อจ้ะ ผักจังสดชื่นดี ผักจังบ่ตาย งามจ้ะ เอาเทเอาเลย บ่มีแนวมากิน นี่ปลูกได้สามวัน สามวันงามแล้วจ้ะ สลัดแดง สลัดทำสลัดโล ทำสลัดโลงามงาม สามวันสวยงาม นี่กำลังเอาลงดิน เบี้ยเพิ่นก็งาม อันนี้พวกนี้โตแล้ว พร้อมขายแล้วจ้ะ งามงามพร้อมขายจ้ะ อืม โตแล้ว เป็นพุ่มสวยงามจ้ะ สวยงามจ้า ใส่กล่องเพิ่นก็งามอยู่แต่ว่าปุ๋ยมันแพง ตัวต้นงามต้นบ่แต่เรามาปลูกใส่ดินนี่ก็จะงามเสมอกันจ้ะสวยงามจ้า สลัดโลสนใจติดต่อได้เด้อจ้า นี่ทำสลัดโล กำลังลงเยอะเลย รอบจะมานี่แป๊บเดียว บ่ถึงเดือนเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ว่าในฮอดเดือนขายไปแล้ว นี่ผัก เพิ่นเอิ้นผักอีหยังนี่คล้ายๆ อินคอร์สแต่ไม่ใช่อินคอร์ส มินิคอร์ส มินิคอร์ส แต่อินคอร์สจะเป็นแบบนี้นี่จ้ะอินคอร์สนี่มินิคอร์ส งามเลยจ้ะเด้อสวยกรอบ อร่อยอร่อยจ้า พี่เบียร์ซุ่มหนึ่งเต็มเลย พร้อมลงดินจ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า